ยื่นฟ้องอดีตรองนายกเป็นชู้เมียชาวบ้าน คดีนี้มีอะไรในกอไผ่ สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช ถ้าถามในกระแสสื่อสังคมตอนนี้คงไม่มีอะไรที่เป็นที่ฮือฮาเท่ากับข่าวอดีตรองนายกไปเป็นชู้เมียชาวบ้าน หลายคนสงสัยนะฮะบอกเฮ้ยมันเป็นความจริงไหม คดีนี้เป็นชู้กันจริงไหม แล้วคดีนี้จะมีความผิดไหม จะติดคุกไหม เป็นข่าวจริงไหม ค่าเสียหายจะได้มากขนาดไหนเป็นถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรี และสุดท้ายยังคนยังสงสัยอีกนะครับว่า อดีตรองนายกจะสู้คดีได้ไหม ใครจะแพ้ใครจะชนะ ถ้าเรามองตามรูปการตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบตามรูปเกมการเมืองนะฮะ ตอนนี้หลายพรรคมีการทยอยเปิดตัวพรรคการเมือง ซึ่งกำลังจะลงสู้ศึกในช่วงเดือนพฤษภาปี 66 นะครับ หลายพรรคมีการเปิดตัวผู้สมัครเปิดว่าที่เปิดอะไรต่างๆนานา แต่ทีนี้ในขณะเดียวกันก็มีการสวนกระแสนี้ออกมานะ ว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งเกี่ยวข้องโยงใยบอกเฮ้ยทำไมต้องมาฟ้องช่วงนี้นะฮะ ความเสียหายในเรื่องนี้จะเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงเรียกร้องไหม หรือเป็นเรื่องเกมการเมืองที่มีการออกมาเตะตัดขากันนะฮะในช่วงที่กำลังเปิดตัวพรรคเตรียมที่จะทำการเลือกตั้ง เอาเรามาดูข้อกฎหมายกันดีกว่านะฮะว่าในเคสเนี้ย ในฝ่ายโจทก์ผู้ฟ้องคดีเขามีช่องทางที่จะสามารถชนะคดีไหม ซึ่งในเรื่องของการต่อสู้นะฮะพยานหลักฐานตอนนี้เท่าที่ดู แม้นไม่มีพยานบุคคลมายืนยันว่าสองคนนี้มีการกิ๊กกักกันจริง ไป แอบแซบกันจริง แต่รูปถ่ายที่หลุดออกมาในสื่อสังคมโซเชียลทั้งเป็นรูปที่ธรรมดาและรูปที่ไม่ธรรมดานะฮะบางรูปมีหน้าออกมาโจ่งครึ้มแต่คงไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อท่านเต็มๆหรอกเพราะกลัวโดนฟ้องหมิ่นประมาท แต่เท่าที่หลุดออกมาในห้องแชทห้องอะไรแบบโอ้โหแบบเจ๋งเป้งเลยนะฮะมีหลุดออกมาเยอะเหมือนกัน แต่ทีนี้ในส่วนของรูปคดีเราต้องมาดูนะฮะว่าในการที่จะต่อสู้กันในเรื่องนี้ต้องมาจับกันด้วย กฎหมาย ซึ่งในเรื่องการฟ้องชู้ฟ้องเรียกค่าเสียหายเขาเรียกว่าเป็นความผิดในส่วนของแพ่งซึ่งไม่ได้มีโทษติดคุกอะไร แต่เป็นการฟ้องเรียกค่าเสียหายค่าทดแทนจากการที่ไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยาคนอื่นเพื่อที่จะนำเงินมาชดเชยความเสียหายต่อเกียรติยศชื่อเสียงของสามีเขานะฮะฉะนั้นคดีนี้ไม่มีติดคุก แต่ถ้ามามองกันหลักกฎหมายนะฮะจะกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 ซึ่งกำหนดว่าเหตุฟ้องหย่าคือ 1. สามีหรือภรรยาอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันสามีหรือภรรยาหรือสามีเป็นชู้นะครับหรือร่วมประเวณีกับหญิงอื่นเป็นอาจินอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ และมาตรา 1523 กำหนดว่า เมื่อศาลพิพากษาให้หย่ากันในเหตุ 1516 วงเล็บ 1ฝ่ายภรรยาหรือสามีมีสิทธิ์ได้ค่าทดแทนจากสามีภรรยาหรือผู้อื่นซึ่งมายุ่งเกี่ยวหรือยกย่องเป็นสามีภรรยา วรรคสองนะฮะยังบอกว่า สามีจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินภรรยาไปในทำนองชู้สาวก็ได้และภรรยาจะเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นที่แสดงตนโดยเปิดเผย ว่าเป็นภรรยามีความสัมพันธ์กับสามี ในทำนองชู้สาวก็ได้นะฮะนั่นก็คือว่าถ้ากรณีตามหลักกฎหมายการที่ภรรยาจะเรียกร้องจากหญิงอื่นซึ่งมายุ่งเกี่ยวกับสามีเรา จะต้องหญิงนั้นจะต้องมีการแสดงตนโดยเปิดเผยมีการควงกันออกงานสังคมไปในสถานที่ต่างๆนะฮะพูดง่ายๆว่าแสดงตนว่าฉันเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งนั่นคือฟ้องเรียกค่าทดแทนได้ คือสามารถฟ้องได้ภรรยาเราด้วยแล้วก็ฟ้องจากหญิงอื่นได้ด้วยนะฮะไอ้โทษนะฮะฟ้องจากสามีเราได้ด้วยแล้วก็หญิงอื่นซึ่งไม่ยุ่งเกี่ยวกับสามีเราได้ด้วยแต่กรณีจะฟ้องสามีเราคุณต้องฟ้องหย่าด้วยนะฮะแต่กรณีว่าไม่ฟ้องหย่าสามีสามารถฟ้องหย่าหญิงอื่นซึ่งเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ แต่หญิงนั้นจะต้องแสดงตนโดยเปิดเผย ถ้ากรณีว่าไปแอบแซบแอบซุกตามรีสอร์ทตามสถานที่ต่างๆอันนั้นฎีกาเคยยืนยันว่าฎีกา 2588/61 บอกว่ากรณีจะเรียกค่าทดแทนได้ต้องแสดงตนโดยเปิดเผยเท่านั้น แต่ถ้าแอบซุกซ่อนฟ้องไม่ได้เพราะคุณไม่ได้เสียหายนะฮะไม่มีใครรู้ว่าสองคนนี้เป็นอะไรกัน แต่ถ้าเปิดเผยนำออกตามสถานที่งานลื่นลมต่างๆฟ้องได้เลย แต่ส่วนสามีนะฮะตามวรรคสองสามีเขากำหนดไว้แตกต่างกันก็คือสามีสามารถฟ้องชายอื่นซึ่งมาล่วงเกินภรรยาของตนไปทำนองชู้สาว นี่ก็คือมาตราตรงนี้บอกว่าไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปแสดงตนโดยเปิดเผยไม่ต้องเอาไปโฆษณานะแค่แอบหรือมีหลักฐานว่าคุณมีความสัมพันธ์กันในทำนองชู้สาว แค่นอนกอดกันนี่ก็ล่วงเกินในทำนองชู้สาวแล้วครับไม่จำเป็นก็ต้องมาร่วมประเวณีกัน ซึ่งตรงนี้เป็นฎีกาที่ 2939/2522 นะฮะยืนยันเลยว่าแค่นอนกอดกันฟ้องได้เลยไม่จำเป็นต้องไปควงออกงานสังคมหรือไปโชว์ตามสถานที่ต่างๆนะฮะ ดังนั้นในกรณีของเคสนี้ อดีตรองนายกต้องมาต่อสู้ล่ะครับว่า 1. คุณรู้ไหมว่าเป็นภรรยาของคนอื่น 2 ก็คือ คุณได้ล่วงเกิน ภรรยาคนอื่นเขาจริงไหมคือรู้ว่าเป็นภรรยาของเขาแล้วคุณยังไปยุ่งเกี่ยว ถ้ารู้ว่าเป็นภรรยาแล้วไปยุ่งเกี่ยวคุณต้องชดใช้ค่าทดแทนให้เขา แล้วอันที่3นะฮะก็ต้องมาดูว่าคุณมีอะไรกับเขาจริงไหม คำว่ามีเนี่ยคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสดงตนโดยเปิดเผยนะฮะไม่ต้องเอาไปแห่ในสถานที่ต่างๆแค่มีภาพหลุดออกมาว่าล่วงเกินภรรยาคนอื่นในทำนองชู้สาว แต่ภาพที่หลุดออกมาแบบโอ้โหแม้ไม่มีพยานบุคคลยืนยันเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วนะฮะค่อนข้างที่จะ ดิ้นยากในเรื่องนี้ อันที่4นะฮะเราต้องมาดูว่าในส่วนของค่าเสียหาย ที่ศาลจะให้ชดใช้นะฮะต้องมาคำนึงถึงอายุประวัติอาชีพนะฮะในวงสังคมมีฐานะทางสังคมแบบไหนยังไงนะแล้วคนเขาล่วงรู้ทำให้คุณเสื่อมเสียมากน้อยขนาดไหน ซึ่งศาลจะพิจารณาในส่วนของการที่ชดเชยค่าเสียหายให้ตามควรแก่ฐานานุรูปนั่นก็คือคุณเป็นรัฐมนตรีไหมเป็นข้าราชการไหมเป็นพนักงานเอกชนหรือมีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเมื่อเกิดเหตุที่ไปเป็นชู้กับภรรยาเขาก็ทำให้ลูกน้องขาดความเคารพยำเกรงนะฮะทำให้เสื่อมเสียอันนี้ศาลท่านจะให้ค่อนข้างเยอะแล้วข่าวดังออกไปไกลขนาดไหน นะเราสูญเสียขนาดไหนแต่ไม่ต้องคำนึงนะว่าจำเลยเขาจะมียศทางตำแหน่งอะไรยังไงเป็นรองอดีตรองนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้เกี่ยวนะฮะเขาจะดูที่ตัวของโจทก์ แต่คดีนี้แปลกนะฮะโจทก์เล่นเอง โจทก์เล่นเองข่าวดังก็หึมเลยนะก็ตรงนี้ศาลท่านจะไม่มองหรอกว่าการที่ข่าวแพร่งพรายออกไปเป็นเพ่อตัวของจำเลยหรือโจทก์เอาไปโฆษณาเองตรงนี้นะฮะศาลจะดูเป็นหลักว่าตัวจำเลยเขาทำให้เกิดความเสียหายขนาดไหนแต่ส่วนที่โจทก์สร้างขึ้นมาเองศาลท่านอาจจะไม่ให้ก็ได้นะทีนี้ในคดีนี้เราก็คงต้องมามองกันอีกนะว่าในคดีที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องจริงไหมเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงไหมนะฮะทำไมพยานหลักฐานมันเยอะเหลือเกินนะฮะรูปหลุดออกมาแบบชัดๆดิ้นยากมากนะแล้วทำไมก่อนหน้านี้ตั้งนานไม่มีการฟ้องร้องกันให้มันเสร็จสิ้นนะแต่มาฟ้องเอาช่วงพรรคการเมืองกำลังเปิดตัวเย้วเย้วพรรคนั้นคนนี้พรรคนี้ร่วมรัฐบาลนั่นนี่ เขากำลังจะเตรียมเลือกตั้งกันพฤษภา66แต่มีการฟ้องเปี้ยงเข้ามาคดีนี้ ถ้าจะถามว่าเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง เราต้องมาดูว่าจากการเกิดเหตุในครั้งนี้นะฮะว่าใครได้รับผลประโยชน์ การได้รับผลประโยชน์นั่นคือจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของคดีนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกอไผ่ มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยแต่วันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ